มาดูที่ผู้บัญชาการมนทลทาหารบกที่21กันต่อนะคะก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลตำบลหน,นองไผ่ล้อมค่ะเดินหน้ารณรงค์สวมหน้ากากอนมามัย100%ค่ะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการที่ตลาดค่ายสุรนารีค่ะโดยที่ตลาดร่วมใจปอตทอกองทัพบ,บกนะคะภายในค่ายสุรนารีอัเพอเมืองนครราชสีมาค่ะ ทางกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่21ก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมโดยพลตรีชั้นฤทธิ์บรรจงประรุผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่21ค่ะก็พร้อมด้วยนายไพบูล์พฤกษาเวศนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะนำกำลังคนจากมณฑลทหารบกที่21เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุมชนค่ะแล้วก็ตัวแทนของมหาวิทยาลัยร,ราชพัฏนคนครราชสีมา เดินรณรงค์ให้สวมใส่หน้ากากาอนามัยพร้อมทั้งแจกหน้ากากาอนามัยและก็แอลกอฮอล์นะคะให้กับประชาชนภายในตลาดร่วมใจปอตทอกองทัพบ,บกในความรับผิดชอบของกองบัญชาการมฑลนทนหารบกที่21เพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคค่ะที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้นะคะโดยหลังจากที่การระบาดของไวรัสโควิด19กลับมาระบาดเป็นรอบที่2นะครับก็ส่งผลทําให้ประชาชนได้มีความตระหนักถึงการป้องกันไวรัสโควิด19เพิ่มมากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะเดินทางเข้าไปในแหล่งชุมชนเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อสังเกตได้จากจำนวนประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้มีจำนวนลดลงครับซึ่งทางกองบัญชาการมณฑนฐานบกที่21ซึ่งเป็นผู้ดูแลตลาดแห่งนี้ได้มีการวางมาตราการความปลอดภัยไว้เป็นอย่างดีทั้งการจํากัดจุดทางเข้าและออกตลาดนะครับรวมไปถึงได้มีการจัดตั้งจุดคัดกรองที่จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าตลาด พร้อมทั้งยังต้องลงทะเบียนในระบบไทยชนะแล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะเข้าไปซื้อสินค้าถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยสินค้าในตลาดแห่งนี้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ